สวัสดีพี่น้อง ຕໍ່ EP 2 ມາຊື້ເຄ້ກໃຫ້ <laughs> ມາຊື້ເຄ້ກໄປເຊີໄພຣສ໌ດຣີມສາວລາວ 18 ພີ່ນ້ອງ. ໃກ້ໆຊິຮອດຮ້ານເຄ້ກແລ້ວ ດຽວຄິມຊິໄປລໍເລືອກເບິ່ງເຄ້ກເນາະ. ຕອນນີ້ຍັງຫາຮ້ານເຄ້ກຢູ່ ໄປເຊີໄພຣສ໌ເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ດຽວຄິມຊິເບິ່ງເຄ້ກ ຢາກກິນເຄ້ກທຸລຽນ. ຕອນນີ້ຍັງຫາຢູ່ ກຳລັງຊິຮອດຮ້ານເຄ້ກ. ແດດ. ຕອນນີ້ກໍຮອດຮ້ານເຄ້ກທີ່ວ່າເຮົາຊື້ໃຫ້ສາວອອນເນາະ. ນີ້ເຄ້ກບ່ອນເກົ່າ. <laughs> ດຽວຄິມຊິໄປເລືອກ <laughs> ກໍຈະຫົວກ່ອນ ເລືອກເບິ່ງເຄ້ກທຸລຽນເນາະ. ໂອ້ຍ ເຄ້ກທຸລຽນບໍ່ມີສັກ ຕ້ອງໄດ້ສັ່ງນະພີ່ນ້ອງ. ເອົາແບບໃດວະ? ດຽວຊິເລືອກ ນີ້ຕົວນີ້. ດຽວເລືອກເບິ່ງກ່ອນ. ເອົາແບບໃດພີ່ນ້ອງ ເອົາແບບໃດ? ໂຕເກດໝາກພ້າວມີບໍ່? ເປັນໜາຂາວ. ລາຄາ 70. ເອົາຕົວນີ້ບໍ່? 70 ກັນບໍ່? ເອົາຕົວນີ້ ເອົາຕົວນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ສີຂາວ 70 ພັນ. ເອົາຕົວໃດມາເນາະ. ຂໍສາວແຫຼເດີພີ່ນ້ອງ. ດຽວໃສ່ຊື່ກ່ອນ. ສາວແຫຼກໍມາຄົນດຽວ. ແລ້ວ ເອົາເຄ້ກໝາກພ້າວເລີຍ. ຂຽນດີມ ດີມກໍໄດ້ ຄືສີບໍ່ພໍ ຂາຂຽນຍາວ. ດຽວ ໃສ່ບໍ່? ມາພໍ້ສາວແຫຼຢູ່ຮ້ານເຄ້ກພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຮູ້ວ່າເພິ່ນມາ. ນີ້ຊິມາພ້ອມກັນເນາະ. ຢ່າປາກເດີພີ່ນ້ອງ ຢ່າໃຫ້ດີມສາວລາວຮູ້ເດີ ຊິມາເຊີໄພຣສ໌ເພິ່ນ. ໄດ້ຄົນລະກ້ອນເນາະ ໄປ. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ມາຮອດເຮືອນແຕ່ດົນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ກໍປະມານ 8 ໂມງປາຍນີ້ແຫຼະ ແມ່ນບໍ່? ຮອດຢູ່ບໍ່?
ຮອດ.
ສາວແຫຼໄປແລ້ວ ຂີ່ສາວຄິມຕໍ່ ຈັກເພິ່ນຢູ່ໃສດຽວນີ້?
ຢູ່ໃນເຮືອນມາຈ້າ.
ຢູ່ໃນເຮືອນ.
ສົງໄສອາບນ້ຳມາຈ້າເດີ. ເບິ່ງເຄ້ກອະ.
แขนสิบ่แตกบ่วะ
แก้บอลนั่นเด้เออทั้งข้าง
ย้อนแขนแตก
ดึงขึ้นจัมโบ้มา เบิ่งดูสกอตก็จะติดนะดึงสกอตออกก่อน
โอ้ยจัมโบ้อะไร มาแต่ใส
ดู
เซอร์ไพรส์เค้กป้าเค้ก
นี่
กระแส70ด้านเลยพี่น้องประมาณ200
คือบ่เอานั่นเคียม
200 กว่าบาท นะ
มักพร้าวบ่
กินละต้องจะอ่อนอย่ากินหมูทุเรียนเขาจะเอาใหายสร้างเอาเจ้าวะ
ก็จ่อยสั่งเอาทุเรียนนะ
อืม หน่อยคนสิซื้อกันแน่
เออน้อยคนสิซื้อ
คิวเราไว้ไปสร้างเนาะเอาได้แหละ
ใช่
อ๋อ
ดึงออกมันก็จะเออนี่มันนั่นนะ เดพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
สุดยอดเลยตัวนี้นะ
มาบ่พี่น้อง ไปไหนไปเบิ่งใส่ใส่อันนั้นนะ
ไป อันนั้นก็ไผ่นะ
ใส่เทียนเขาได้แหละ
ย่อขึ้นดูเทียนอยู่ทางรูมาจ้ะ
ว่าเค้กอันนี้บ่ได้กินนะ
เอาใส่เทียน ย้ำมาเพียงแนมเหมือนทางนั้น เออเยี่ยม เอาใส่เทียน
ดีม แต่สิเขียนสาวลาวกับบ่สุดนะมันหน่อย
นี่เนาะ
หนาเค้กอันละอันนี้มันเจาะ แฟนสิบ่แตกว่ะ ฟังกันเด้อพี่น้อง
อ่ะ
เอาสีเหลือง
เจ้าว่า มันคือจิตใจมันจะขี่มามันต้องได้ <laughs> อ่ะ มาเฮา
ไปกันเด้อ
ไปกันเด้อ ไปเอากระไผ่นี่ไว้ขีด
ไปใส่เลยก็ไพ่เอาได้แหละตอนรุดเราไปกิน
รุดลงบ่ได้กินเด้องุ่มหนาตัวเองเด้อไป ทางหลัง สูตรเก่า
มันก็อยู่ว่าท่าน
<laughs> สูตรเก่าพี่น้องไปทางหน้าวะ ไปทางหน้าวะ ไปทางหน้า <laughs> ทางหลัง พี่น้องคือเหมือนแต่ว่า อ่ะ กลมเป็นกลม
คนตายในบ้านขี่มาพาเอ้ยพาอยู่
มั่วเป็นมั่ว <laughs> มาละ ไปละ พี่น้อง พี่น้อง ขีดกับไฟนะแม่ ขีดกับไฟนะแม่ ขีดกับไฟด้วย ไปไป ไปพี่น้อง
เป็นงานหน้าพี่น้อง
ไม่ใช่เสือก่อน เจะพ้าของงานมาเกิดอะไรอ่ะใส่เสือก่อน
จากกันพี่น้อง
พี่น้องถ้าจะพา
แขนแตก
ใส่ทุเรียน
เป็นยังหาเอิร์กอยู่อะ
ใส่ทุเรียน
ไปกินอันนั้นนะพี่น้อง
อันนี้เด้สู่ห่างอยู่อันนี้ มือ เฮ็ดเวียงเบิดมือ
งามพี่น้องเจ๊
นี่
งามพี่น้อง
โอ้ยม่วนแต่ห้องเพลงอยู่ไหน
เป็นยังดีนะ
เด้มาแล้วพี่น้อง
เป็นหัวอีก
เด้ พี่น้องมาแล้วพี่น้อง
ขอบใจนะจ๊ะ
Happy birthday to you กำลัง
กำลัง
อาบน้ำ
อายุเขาไปเลยนะพี่น้องนะ
หยอกแม่เนาะ
อ้าว
ขอให้
โอ้ยเค้กออกขาเนาะ
ผู้เคียงเผาไปเสียนะขอให้
เค้กเขียว
อันขอให้คน เอามากับคนนี่แหละกับทีมงานทุกคนขอให้ยอดวิวปัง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 
เขาไปไหมไม่เลยนะ
เปิดตู้เอาปังปังมา
ก็ให้มีแต่คนหาคนแพงเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นขอให้ไปเบิ่งปันวิวคนละเศร้าวิว
40 วิวเลยตอนนี้นะพี่น้อง
ขอบคุณขอบใจเด้อเมื่อสักครู่ทุกคนขอบคุณขอบใจซีทุกคนนำเด้อสภาพกับฝึกซึกยังไม่นะ
ไฟไหมมือของหันนะ
ขอบคุณขอบใจไรเดอร์เนาะหนึ่งสองสาม
ย่าง คักแล้วพี่น้องมาเบิ่งหน้าเค้ก
เย้ ขอบใจ
นี่ดีม
48นะพี่น้อง แก้มขาว
ไปเอามาตัด อ่ะ เอา
แม่แม่เห็นมีดถูกไหม
ดีบดีบกับหัวหมุนขึ้น นี่พี่น้อง สีขาวอ่ะ
Birthday to me
เออเออฮันเดไปแล้วบัด เออฮันเด
เหาะเนี่ยพี่น้อง
วัฒนา
ไปไหนแล้วเหาะ
ไปอยู่ประเทศได้เดี๋ยวนี้ประเทศแต่ก็หอยคือกันเบิดละหน่วย ฮันเดฮันเดมาแล้วมาแล้ว มาเบิ่ง อ้าว จะเข้างานมันเกิด
ยังไปหาใหม่ก่อนหนายังดำ อ้าวเรียน
อ่ะ
คนละ
เพิ่นละ
พี่น้องสิตั้งเชื่อผู้คือบอกอาจารย์น่ะอาจารย์ตาม ไม่ได้พี่น้องอันนี้
ตาหน่อยนึงอย่าบ่เสียเค้กกันหน่อย หมากินไร
มากินไร
ซื้อมาเพื่ออะไร ไม่กินมาสั่น
ต้องลองซื้อใหม่เพื่อเดี๋ยว
จ้ะมันว่าแบบว่าเอาไว้กินมื้ออื่นนะตอนนี้แกอิ่มไปแล้วเค้กทะเล
อิง
ไปอิงอู้มีอิงกับเที่ยวเปิดตู้เย็นแล้วนะมื้ออื่นนะ ข้อขอบใจนะ
หักไว้นะ
ไหนว่า
แต่เมื่อเฮือนอยู่
ได้หายซับป๊อกมาดีเลย
น้อยหนึ่งก็ได้ อันน้อยหนึ่งก็ได้
ใส่ให้ปลาถวยมาให้ปลา
อันเดียว
หายอีเมียเนี่ยเอาใส่ตู้เย็นไว้ให้อีเมียน่ะอิ่ม
ปลาถวยมาดูปลา
ฮะถั่วไม่ได้ล่ะ ฮะ
ที่แม่เนี่ย
ฮะ
สตรอเบอรี่
ป้า พี่น้อง นี่เดี๋ยวก้นอิ่ม
อ่ะ
กินเถอะ
เพื่อนเทียนจะกินอีกก่อนหนึ่งมาพอดนะ
พอแล้วค่อยกินไปเบิดเดี๋ยวมื้อ
กินยังบอก อ่ะ แล้วเอาถั่วมาใหม่อันนี้กิน
กินแล้ว
มาได้พี่น้อง เกี้ยวมะพร้าวเพื่อนเกี้ยวมะพร้าว
มันเป็นขี้มันเป็นนุ่มไม่ถูกอย่าง
เก็บมาค่ะ
เกี้ยวมะพร้าวสิแบบ มักเซอรี่เหรอเนี่ย
ถ้าเอิดหมากเพียงบ่ฮู้คือกัน
มักเซอรี่
แม่ยายป๊อกกับแม่ยายเบิดยังบ่ฮู้จักหมากเพียงเอิ้นมั่วซั่วอยู่ในเฮือนกินแล้วก็ถามกันไปพอ หมากเพียงหมากเพียงอยู่ซิเพิ่นว่าคือหมากอันนั้นในป่าแห้งนี่เพิ่นว่า
มักเซอรี่ มักเซอรี่เกลือ
เขาจะเก็บไปให้
ก็เจ้าเสื่อมก็เจ้าดอง
โทษนะ
ฮะ
เอาแม่หน่อย
เป็นได
โทษไปทาง
มาได้พี่น้องกินเค้กก่อนที่สอง เออก่อนแรกกินไก่เลี้ยงไก่ เอาแหละมาก่อนที่สอง
ไก่ง่วงว่ะ
ไปก่อน
อยู่แบบเป็นกันว่าจะเดือดแปลง
เอาไม่เหลือ นะออกมาคือก็คืออาบน้ำมาให้เขาจะเองหัดเอื้อกอยู่ จะเอง หาที่แบบเนี่ยแบบลุยแห้งเรียกว่าเก่าไปเมื่อ
บ่เอามา
เลยกระทา ไม่นะ
คิว 18
มาแม่มันยาเหลือง
กินที่เก่า
ขึ้นทึกกะเนี่ย
มันยาเหลือง
แม่เขาก็คืออาบน้ำหัดเอื้อกนี่มันมา
ของข้าวนั่น
เจ๊หน่อยค่ะ
เอาว่าเอาสิแม่มันยาเหลือง
มา
อุ้ยจะตัวหายปิดเพื่อนนะ
เป็นวัวเพื่อนไหมพี่น้อง
บ่ตัวเอาตัวนั้นเอาตัวจานตัวนั้นมาใส่
จ้ะ
เทิงหัวมันใส่
กินละ
อิ่มไปแล้วพี่น้องซะแล้วกินแล้วแหละ
อิ่มคือกัน
เอามาหาอีเตี้ย
เออไปเพื่อน
ของกินข้าวอิ่มๆมาตอนกินข้าวอิ่มละ
เออใส่จานมาหาพี่น้องนะ ประมาณนี้แหละ
อืม
กินอันนี้มันอึกนึกว่าเนาะแทบกินเขานั่งกินเขาเว้ยว่าแล้วอีสีอิ่มเหรอจำสีเสือก็นึงว่าว่าแฮปปี้เบิร์ด
มากินครีม
อ๋อเดี๋ยว
เรียนมาเป็นเมนูหวานอย่างกระดานน้ำเลย
เดี๋ยวฮะ
มากิน
ว่ามันจะเพราะมันเกิดแต่ว่านี่กินไรกันจะเพราะมันเกิด
กินหลายกว่าเจ้าของงานวันเกิดอีกเด้อ
ขอขอบใจเด้อพี่น้อง FC เมื่อสิบทุกคนเนาะที่คอยฝากกดไลค์กดแชร์ทีมงานเด้อเศร้าอ่อนเศร้าแหล่เศร้าจืดเบาปวกเบาพันทองเบาบวกเบาทองลาซาบ่
ค่อยเป็นค่อยไป
ไปเป็นไป
คลิปนี้คลิปเราจะจบเลยเด้อพี่น้อง
เทื่อละกะ
หอนแห่งตอนนี้ประเทศลาวนะอย่าไปยุ่งยัง
อ่ะจบ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง สบายดี